อยู่นี่เองกลับบ้านกันเถอะลูกพริกหวานมาทำอะไรที่ท่าเรือเนี่ย
หนูมารอคุณนางเงือกค่ะแม่
เลอะเทอะใหญ่แล้วลูกคนนี้นางงนางเงือกที่ไหนกัน
มีจริงๆค่ะ หนูน่ะเคยได้คุยกับพี่เขาด้วย เขาบอกว่าใต้ทะเลน่ะมีขยะเยอะ ก็เลยหนีมาอยู่บนบกตั้งแต่เด็ก เพราะแบบนั้นเขาเลยว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นค่ะ
ขนาดนั้นเชียวพริกหวานลูกน่ะเอามาจากหนังสือนิทานสินะเนี่ย
โถแม่คะไม่ใช่สหน่อย เชื่อหนูหน่อยสิ
เฮ้ยชีวิตยูทูบเบอร์หนุ่มโสดอย่างฉันเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่บางทีที่น่าเซ็งที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเวลาตันๆคิดคอนเทนต์ไม่ออกนี่แหละ มันน่าจะมีการค้นพบอันยิ่งใหญ่สัตว์ประหลาดอะไรก็ได้ที่โผล่มาฉันน่ะจะรีบไปถ่ายทำคอนเทนต์เลยทีเดียว จริงสิวันนี้วันสงกรานต์นี่นาออกไปสาดน้ำสาวคนไหนก็ได้ที่ผ่านหน้าบ้านเราเป็นคนแรกดีกว่า แย่จริงสายมากแล้วเราต้องรีบเอาไข่มุกไปให้คุณลุง คุณลุงคนนั้นต้องฟอกไตใช้เงินเยอะมากเลยถ้าไม่ได้เราแกแย่แน่ๆเดี๋ยวครับคุณผู้หญิงหยุดก่อนอย่าว่าผมนะมันเป็นธรรมเนียม น้ำเย็นสดชื่นดีไหมล่ะครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะ ว่าแต่คุณจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับเงียบเชียว อ้าวเฮ้ย ตายจริงลืมนึกไปเลยว่าวันนี้วันสงกรานต์ของพวกมนุษย์ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น เรื่องปกติค่ะฉันโดนน้ำฉันก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ไม่พระเจ้าช่วยกล้วยข้าวเม่านี่เธอเป็นนางเงือก เป็นนางเงือก ไม่อยากจะเชื่อพอเช็ดจนแห้งแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะคุณน่ะจะช่วยเก็บเรื่องนี้เอาไว้ ไม่ได้การคลิปนี้จะต้องทำรายได้ให้ฉันมหาศาล หยุดนะคะนั่นคุณจะทำอะไรน่ะ ถามได้ฉันก็จะเอาคลิปของเธออัปโหลดลงในช่องนะสิแล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งให้ อย่านะคะกรุณาอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดฉันขอร้อง ใต้ทะเลก็มลภาวะเยอะฉันอยู่ไม่ได้บนบกฉันอยู่ไม่ได้อีกแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ คือ ถ้าเรื่องของฉันถูกแพร่ออกไปฉันต้องไม่ปลอดภัยแน่ขอร้องแล้วนะคะ โห damage แรงมากถึงขนาดน้ำตาตกเลยเหรอ คิดซะว่าทำบุญช่วยลูกนกลูกปลาเถอะค่ะโอเคโอเคฉันไม่ทำแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยว เธอชื่ออะไรน่ะ ฉันชื่อปลาโอค่ะ แล้วคุณล่ะคะ แพลงต้อน ฉันชื่อแพลงต้อน ถ้ายังไงช่วยมาที่นี่อีกได้ไหม ก็ได้อยู่นะคะ ถ้าคุณไม่ได้คิดจะจับฉันไปชุบแป้งทอดกินนะนะ ขอโทษที่มาช้านะคะคุณลุง
ไม่ต้องขอโทษลุงหรอกจ้า ลุงตั้งหากที่ต้องเกรงใจหนู อุตส่าห์ออกมาทั้งที่วันนี้เป็นวันสงกรานต์แท้ๆ
ก็จริงนะคะว่ามันค่อนข้างอันตรายสำหรับเงือกอย่างหนู แต่ก็โชคดีที่ดันไปเจอมนุษย์ดีๆเข้านะคะ
พูดแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรระหว่างทางแน่ ลุงขอขอบคุณมากนะสำหรับไข่มุกพวกนี้
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง ปกติหนูก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ด้วยการนำไข่มุกจากน้ำตาตัวเองออกไปขายอยู่แล้ว หากได้ใช้มันช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยอย่างคุณลุง หนูก็จะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
หนูเป็นเด็กดี ลุงขอให้ใต้ทะเลบ้านของหนูกลับมาสู่สภาพเดิมไวๆนะ
ต้องมีวันนั้นแน่ค่ะ ถ้าทุกคนไม่ทิ้งขยะลงไปในทะเล ต้องมาตามที่รับปากเอาไว้สินะ เดี๋ยวเขาเกิดเปลี่ยนใจ เปิดเผยเรื่องของเราขึ้นมา อ้าว มาแล้วเหรอ คุณนางเงือก ผมกำลังเบื่อเบื่อเลย เรียกฉันมาทำไมเหรอคะ ไปตรงสระว่ายน้ำสิ เอ๊ะ จะชวนฉันว่ายน้ำ ฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นหรอกนะคะ บ้านะนางเงือกอะไร ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น ปัจจุบันใต้ทะเลน่ะ มีขยะเยอะมาก ฉันก็เลยขึ้นมาอยู่บนบกตั้งแต่เด็กๆ ทำให้ฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นนี่ล่ะค่ะ อย่างนี้นี่เอง รู้ถึงไหน อายถึงนั่นนะยายปลาโอ เธอน่ะต้องหัดว่ายน้ำให้ได้ คุณแพลงต้อน นี่คุณสาดน้ำแกล้งฉันนี่คะ <laughs> ผิดด้วยเหรอ ก็มันยังอยู่ในช่วงวันสงกรานต์อยู่เลย ฉะนั้นนะ เธอน่ะ ต้องมาเป็นเพื่อนเล่นน้ำกับฉัน เพราะว่าเพื่อนฝูงของฉันน่ะ ก็มีลูกมีเมียกันไปหมดแล้ว ฉันน่ะ เหลืออยู่คนเดียวเนี่ย โอเคค่ะ ได้เลย มา เดี๋ยวฉันพาหัดดำน้ำดีกว่า ตายจริง คุณแพลงต้อน คุณเปียกหมดเลยค่ะ นึกยังไงถึงได้เอาตัวบังฉันตอนมีคนสาดน้ำคะเนี่ย ก็ช่วยปกป้องเธออยู่นี่ไง หรือเธออยากจะโดนจับไปแสดงตามงานวัดล่ะ ขอบคุณค่ะคุณแพลงต้อน คุณช่างเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็จิตใจดีจริงๆ อย่าชมมาก ฉันจะลอยได้แล้วเนี่ย
เข้าใจแล้วนะครับคุณแพลงต้อน คุณน่ะ จะต้องช่วยชดใช้หนี้สินให้กับคุณพ่อของคุณ เพราะถ้าไม่หาเงินมาชดใช้ พ่อของคุณก็ต้องติดคุกไปตามระเบียบนะ
นี่คุณเงินตั้งมากมายขนาดนั้น อีกอย่างพวกคุณน่ะ มันก็เป็นคนหลอกล่อให้พ่อผมลงทุนเองนี่
เสียใจครับ คุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต่อรองอะไรได้
นี่ฉันจะต้องขายบ้านหลังนี้ใช้หนี้ให้พ่อจริงๆเหรอ บ้านที่ฉันสร้างมันขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรง คุณแพลงต้อน นี่ปลาโอ เธอมาก็ดีแล้ว ต่อไปนี้คงจะไม่มีบ้านหลังนี้อีกแล้วล่ะ บ้านหลังนี้จะยังอยู่ค่ะ เธอหมายความว่ายังไง แล้วนั่นเธอเอายาหม่องมาป้ายขอบตาทำไม ก็เพราะว่าน้ำตาของฉันจะได้ไหลออกมา น้ำตาของเงือกจะกลายเป็นไข่มุก และอย่าปฏิเสธนะคะ คุณต้องรับเอาไว้ แต่ว่า ไม่มีแต่ค่ะ ไม่รู้ว่าวันนั้นผมคิดถูกหรือคิดผิดที่รับไข่มุกมาจากปลาโอ ไข่มุกหลายเม็ดที่ออกมาจากน้ำตาของเธอ และนับจากวันนั้นมาเธอก็ได้หายไป ผมติดต่อเธอไม่ได้เลย ทำไมฉันถึงได้รู้สึกแย่ขนาดนี้กันนะ เจ็บใจจังที่ปากหนักไม่ยอมถามที่อยู่เธอเอาไว้ ไม่ไหว ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ปลาโอ เธออยู่ที่ไหน อยู่แถวนี้หรือเปล่า นี่ยายเงือกปลาโอ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เธอจะหายไปแบบนี้ไม่ได้ ได้ยินไหม ฉันยังไม่ได้บอกเธอเลยว่าฉันชอบเธอน่ะ ตายจริง ฉันพบคนใจหายหนึ่งอัตรา ฉันแค่ลงไปแช่น้ำใต้ทะเล เพื่อฟื้นร่างกายหน่อยเดียวเอง อ้าว นี่หมายความว่า เธอ คือฉันพูดออกไป เพราะฉันกลัวว่าเธออาจจะไม่กลับมาอีก ฮั่นแน่ ในเมื่อพูดออกมาแล้วเนี่ย ก็ห้ามคืนคำนะคะคุณแพลงต้น ลองได้เป็นแบบนี้แล้ว สงกรานต์นี้คงต้องขอขันเดียวแล้วค่ะ ขันอะไรหรอปลาโอ ก็ขันหมากนะสิคะ ขอเวลานอกแป๊บนะ เขินน่ะ คุณคงคิดว่าฉันเป็นหญิงสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ร่ำรวยและอยู่ในคฤหาสน์ใช่ไหมคะ ผิดถนัดเลยค่ะ ฉันน่ะเปรียบเสมือนตัวประหลาดของพวกมนุษย์ เพียงแต่ว่าไม่มีใครรู้ นี่ไม่ใช่ผมที่แตกปลายหรือจัดทรงยาก แต่ว่าฉันคือเมดูซ่า ฟังไม่ผิดค่ะ ฉันคือเมดูซ่า แต่เป็นเมดูซ่าที่ไม่สมบูรณ์แบบ ถึงได้โดนเนรเทศมาอยู่ที่เมืองมนุษย์แบบนี้
เฮ้ยพิทักษ์ได้ข่าวว่าแกได้แฟนเป็นสาวสวยไฮโซเชียวนี่
อ๋อ คุณวิไลมาสินะครับ เธอค่อนข้างมีไลฟ์สไตล์ที่ลึกลับ แต่ว่าเธอเป็นคนดีมากๆครับ
ดีใจด้วยนะว่างๆก็พามาให้พี่รู้จักบ้าง
<laughs> ได้สิครับพี่ ถ้าเธอยอมมานะ ก็ฉันนี่ล่ะค่ะ วิไลมาศแล้วที่บอกว่าเป็นเมดูซ่าที่ไม่สมบูรณ์ เรื่องของเรื่องมันก็คือ ไม่ว่าฉันจ้องอะไรก็ตาม มันไม่เป็นหินหรอกนะคะ นิ่งได้แป๊บเดียวแล้วก็ ส่วนแฟนหนุ่มที่เป็นมนุษย์ฉันก็รู้จักกับเขาโดยบังเอิญ เอโต๊ะนี้มีขวดน้ำอยู่มีใครจองหรือยังนะแต่ว่าเจ้าของก็ไม่อยู่นี่นา เอาแล้วนั่นใครมาแย่งโต๊ะเราวะโอ้โห ย้ายขวดน้ำเรามาวางที่โต๊ะนี้เฉยเลย คุณครับรู้ไหมว่านั่นน่ะโต๊ะผมจองไว้นะ อ้าวฉันไม่รู้นะคะเห็นว่าไม่มีใครขอโทษด้วยนะคะ ถ้าคุณจะนั่งโต๊ะนี้เดี๋ยวฉัน <laughs> ไม่เป็นไรครับแค่พูดเฉยๆน่ะผมนั่งตรงนี้ก็ได้ ก็นั่นล่ะค่ะเราสองคนก็เลยได้รู้จักกัน
แบบนี้ก็ดีแล้วนะครับนายหญิง นายหญิงควรจะออกมาสยายผมให้พวกลูกงูได้เล่นน้ำกันบ้าง
ก็คงอย่างนั้นล่ะค่ะคุณพ่อบ้านนี่ยังโชคดีนะที่พวกพี่สาวฉันยังเมตตาส่งคุณมาคอยดูแลฉันน่ะ ตอนนี้สิ่งที่ฉันหนักใจก็คือคุณพิทักษ์แฟนของฉันฉันแอบรู้มาว่าเขาค่อนข้างที่จะกลัวงูนี่สิ
นายหญิงอย่าได้กังวลไปเลยครับ ถ้าเป็นคู่กันจริงไม่ว่าอะไรก็ขัดขวางไม่ได้หรอก
นั่นสินะคะ เอ้าดึกดื่นแล้วด็อกกี้แกเห่าอะไรอ่ะ เฮ้ยขอบคุณนะด็อกกี้ที่เตือนฉันว่าในสวนบ้านเรามีงูน่ะฉันกลัวงูที่สุดเลย เอ๊ะงูตัวใหญ่มากเลยอย่างนั้นเหรอคะครับวิไลมาศสวนบ้านผมเล็กๆแบบนั้นยังมีสวนบ้านคุณใหญ่กว่าผมตั้งเยอะผมก็เลยเป็นห่วงคือผมกลัวงูมากกลัวมาตั้งแต่เด็กเลยครับอ่ะอ๋อค่ะก็งูมันไม่ได้น่ารักเลยนี่คะคุณวิคุณหน้าซีดเชียวคุณก็คงกลัวเหมือนกันใช่ไหมครับเอางี้ผมไม่พูดถึงแล้วค่ะเราทานข้าวกันต่อเถอะครับ คุณพิทักษ์คุณพ่อบ้านฉันขอโทษนะคะแต่ฉันต้องไป วิไลมาศเธออาจจะพ้นคำสาปพวกนี้ก็ได้ถ้าไปที่เกาะนั่น อ้าวคุณพ่อบ้านทำไมคุณมารับโทรศัพท์แทนล่ะครับแล้วคุณวิเธอหายไปไหน
คืออย่างนี้นะครับ เธอหายไปแล้วไม่ยอมบอกผม แต่ผมคิดว่าเธอน่าจะไปที่ที่หนึ่ง
ที่ไหนกันครับมันอันตรายดึกดื่นขนาดนี้ ได้โปรดเถอะค่ะท่านเทพงูช่วยวิด้วยวิไม่อยากเป็นเมดูซ่าไปตลอดชีวิต
น่าสมเพชนะวิไลมาศเพราะเจ้าหลงรักมนุษย์ที่มีแต่กิเลสอย่างนั้นเหรอ
ขอร้องนะคะท่านเทพงูได้โปรดเถอะค่ะ คุณวิคุณวิพระเจ้าคุณอยู่ที่นี่เอง
พวกมนุษย์นี่นาพวกมันไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาบนเกาะนี้
คุณพิทักษ์นี่คุณมาได้ยังไงคะคุณวิไลมาศผมต้องถามคุณมากกว่าที่เนี่ยมันอันตรายนะครับฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะพวกเขาจะไม่ทำอะไรฉันแต่ว่าคุณน่ะคุณรีบออกไปจากเกาะนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะถ้าฉันเดาไม่ผิดท่านเทพงูกำลังไปเรียกพรรคพวกมา งะงูคุณวิถอยออกมาครับ
วิไลมาศเชื่อพวกเรามนุษย์เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาโชว์ร่างจริงให้มันเห็นซะสิจะได้เห็นธาตุแท้ของมัน
ค่ะคุณวิทำไมผมของคุณถึงได้ ค่ะคุณพิทักษ์คุณอย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสิคะ ไม่คุณพิทักษ์คุณพิทักษ์คะ
ผิดไปจากที่พวกข้าพูดซะที่ไหนเห็นหรือยังล่ะวิไลมาศมนุษย์มันรักเจ้าแค่เปลือกไม่ได้รักที่ตัวตนจริงของเจ้ารู้แบบนี้แล้วก็ตัดใจแล้วก็กลับไปซะ
นายหญิงวิไลมาศครับ อย่ามัวเศร้าโศกอยู่เลย ผมเคยบอกนายหญิงแล้วว่าหากเขากับนายหญิงเป็นคู่กันจริง ยังไงเขาก็ต้องกลับมา
นี่มัน1 สัปดาห์แล้วนะคะคุณพ่อบ้านเขาคงรังเกียจฉันมาก
ไปพักก่อนเถอะครับ นายหญิง
กี่ปีมาแล้วที่ฉันต้องอำพรางเส้นเกษางูพวกนี้ด้วยวิกฉันทำไปก็เพื่อคุณนะคะคุณพิทักษ์ฉันไม่เคยคิดที่จะทำอันตรายคุณเลยกลับมาหาฉันเถอะนะคะคุณพิทักษ์ คุณพ่อบ้านเหรอคะขอให้ฉันอยู่คนเดียวนะคะฉันไม่เป็นไรหรอก คุณวิไลมาศขอโทษนะครับที่ผมมาหาคุณช้าไปหน่อยผมพยายามที่จะไปทำความคุ้นเคยกับงูเพื่อที่จะได้ไม่กลัวคุณ คุณพิทักษ์ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดคุณก็มาสักทีในวันนั้นฉันหัวใจแทบสลายที่เห็นสายตาคุณฉันคิดว่าคุณเกลียดฉันไปแล้ว ขอโทษนะคะขอโทษที่ชาติกำเนิดของฉันเป็นแบบนี้ขอโทษที่ฉันเป็นเมดูซ่า ผมแค่ตกใจครับผมต่างหากที่ต้องขอโทษคุณ คุณพิทักษ์ฉันรักคุณนะคะผมก็เหมือนกันผมยังรักคุณเหมือนเดิมนะครับวิไลมาศ และด้วยรักแท้ก็ทำให้วิไลมาศหญิงสาวเมดูซ่าพ้นจากคำสาปนั้น สีเอี่ยม สีเอี่ยมเอ๋ย เอ็งคือผู้ถูกเลือก ฝากช่วยดูแลลูกหลานแห่งข้าในช่วงระยะเวลาหนึ่งที อะ เอ๋พญานาค นี่มันความฝันหรือว่าความจริงกันแน่ เมื่อตื่นมาเอ็งจะได้รู้เอง สีเอี่ยม เด็กคนนี้จะมอบโชคลาภให้กับเอ็ง เอ๊ะฝันอะไรนี่ มีเด็กอยู่จริงๆด้วย ก็คงจะต้องเลี้ยงไว้ล่ะนะ จะให้ชื่อจริงว่าหยกมณี ชื่อเล่นว่าจอยก็แล้วกัน เอาล่ะจอย ไปโรงเรียนดีๆนะลูกนะ ค่ะ ป้าสีเอี่ยม จอยจะตั้งใจเรียนจะได้ออกมาช่วยแบ่งเบาป้าได้ไวๆนะคะ ตัวแค่นี้เองคิดอะไรก้าวไกลเป็นผู้ใหญ่ซะแล้ว ขอบใจนะลูกขอบใจ จอยเอ้ย นี่ถ้าเอ็งรู้ความจริงว่าชาติกำเนิดเอ็งไม่ใช่มนุษย์ เอ็งจะรู้สึกยังไงบ้างนะ สักวันมันจะมาถึง อาจจะเร็วๆนี้เลยก็ได้
นี่ฉัดที่เธอเล่าให้ฟังเมื่อวานน่ะฉันเชื่อนะว่าเป็นเรื่องจริง ปลางเธอหมายถึงยายจอยที่สีผมแปลกๆนั่นน่ะเหรอ ก็ใช่นะสิฉัดจะใครล่ะมีนางอยู่แค่คนเดียว นี่ฉัดสมัยเนี้ยเป็นยุคคอนเทนต์ถ้าเธออยากดังนะใช้เรื่องของมันให้เป็นประโยชน์ซะ นี่จอยพวกเรารู้แล้วนะว่าเธอเป็นใครน่ะ
รู้ว่าฉันเป็นใคร หมายความว่ายังไง ปลาง ฉัด
เธอชอบว่ายน้ำใช่ไหมล่ะรู้หรือเปล่าว่าฉันเห็นปฏิกิริยาของเธอที่สระว่ายน้ำอยู่วันหนึ่ง
เอ๊ะ มันมีอะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัวฉันงั้นเหรอ
แน่นอนสิเธอจะรู้ตัวหรือไม่ฉันไม่สนฉันกับเพื่อนฉันจะแฉเรื่องนี้
จอยเอ้ย นี่มันมาถึงเร็วขนาดนี้เชียว ทั้งที่เอ็งอายุเพิ่งจะย่าง16 ปี หยกมณีเป็นคู่กับกายสิทธิ์ อีกไม่นานเขาก็คงจะมารับตัวเองสินะ ฉันน่ะชอบว่ายน้ำเป็นที่สุด แต่พักเนี้ยมันเริ่มจะมีเกล็ดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นที่ตัวฉัน ซึ่งตอนแรกฉันก็นึกว่าฉันแพ้อะไรสักอย่าง
นี่ล่ะเป็นโอกาสแล้วถ่ายเลยฉัดถ้าเธอเอาไปลง TikTok เธอจะดังภายในคืนเดียว นั่นแหละกล้องเธอมันซูมได้ยันดวงจันทร์อยู่แล้วระยะแค่นี้ยังไงก็ชัด นี่ลุงคนขับรถบ้านเราแกเมาหรือไงเนี่ยแย่แล้วฉันก็ว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งด้วย
เมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาที่มีพายุฝนตกหนักได้เกิดอุบัติเหตุที่สะพานแห่งหนึ่งของเมืองซากุระค่ะ ยังโชคดีที่มีเพียงผู้ได้รับบาดเจ็บ
ฮะอะไรนะฉัดเธอลบไปแล้ว ใช่ปลางฉันว่าพวกเรากับเขาน่ะต่างคนต่างอยู่เถอะนะ อย่ามาล้อเล่นแบบนี้เธอรู้ไหมว่าการแฉเรื่องยายนั่นมันอาจจะทำให้เธอรวยขึ้นมาเลยก็ได้ นี่ปลางบ้านฉันก็พอมีพอกินอยู่แล้วมันไม่จำเป็นหรอกนะ นี่เธอโดนยายตัวประหลาดนั่นมันล้างสมองไปแล้วหรือไงฉัดถึงได้ไปเห็นใจมันน่ะ เอ๊ะนี่จอยเขาไม่มาโรงเรียนเป็นอาทิตย์แล้วนะจ๊ะใครรู้บ้างว่าเพื่อนเขามีปัญหาอะไรหรือว่าเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่า
จอยเอ้ยในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงแล้ว ขอโทษนะลูกที่ป้าไม่ได้เล่าความจริงตั้งแต่แรก เอ๊ะนี่หนู
ไม่ต้องตกใจไปหรอกค่ะคุณป้าหนูไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครจอยเขาช่วยหนูเอาไว้ ขอบคุณนะจอยวันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุถ้าไม่ได้เธอฉันก็คงไม่ได้มายืนตรงนี้หรอก
ฉัดขอบคุณนะที่เก็บเรื่องของฉันเป็นความลับ มาแล้วสินะหยกมณีข้าจะเรียกเจ้าว่ามณีก็แล้วกัน ท่านคงจะเป็นท่านกายสิทธิ์ที่เป็นคู่ของฉันสินะ ฉันยังมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ฉันเห็นในนิมิตเรื่องคุณป้า เรื่องนั้นเจ้าอย่าได้ห่วงไปข้าจะจัดการเอง
นี่เหรอวะลูกพี่ บ้านของยายป้าที่เพิ่งถูกหวยมาหมาดๆ
เออ นี่ละบุกเข้าไปเลย
มีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า